สถิติการหย่าร้างครับ 100,000 เคสต่อปี นะครับ ซึ่ง นะครับมีจำนวนไม่น้อยใน 100,000 เคสเนี่ยครับ คือมีการติเตียนกันครับ นะครับ แล้วครูก็ไม่รู้ว่าคุณเป็น หนึ่งในแสนเคสนี้ด้วยหรือเปล่า ที่มีการติเตียนกัน และสุดท้ายก็ต้องเลิกกันแล้วเขาก็ ไม่เสียดายเราเลยมีแต่เราเสียดายเขาอยู่ฝ่ายเดียวเพราะเรายังรู้สึกว่าเขายังมีเครดิตกับเราแต่เราหมดเครดิตกับเขาแล้วนั่นเอง นะครับ get หรือเปล่าครับ นะครับ และนะครับ มันเป็นงานวิจัยนะครับของชาวอเมริกัน นะครับ ชาวอเมริกัน นะครับ จำนวนของการเลิกรากันเนี่ยครับ กว่า 50% ก็มีการติเตียนกันครับ ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะครับแต่ที่อื่นเขาก็เป็นครับกว่าครึ่งเลยเลิกกันเพราะมีการติเตียนกัน นะครับอันนี้เป็นงานสำรวจเรียบร้อยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณเห็นแล้วไหมเห็นแล้วหรือยังครับว่าโทษของการติเตียนของอีกฝ่ายเนี่ยมันมีผลต่อสมองโดยตรง นะครับ มันมีผลต่อสมองโดยตรงเพราะงั้นเนี่ยพยายามครับ คำพูดไหนที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นแง่ของการติเตียนอันนั้นเธอไม่ดีอันนี้เธอไม่ดีนะคือมันเท่ากับเราไปชี้ว่าเขาเป็นคนผิดพอไปชี้ว่าเขาเป็นคนผิดระบบ safety ของมนุษย์คืออะไรครับ คือการปกป้องตัวเองโดยการบอกว่าไม่ผิดก็แล้วก็จะยิ่งเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้นครับแล้วคุณจะเสียเครดิตในความคิดของเขาครับ เขาเลยไม่เสียดายคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่เสียสละเวลาไม่เจียดเวลามาส่อง Facebook ของคุณเลยไม่เสียสละเวลามาทักหาคุณเลยมาถามคุณสักคำว่าคุณกินข้าวแล้วหรือยังวันนี้ลูกไปโรงเรียนหรือเปล่าวันนี้ลูกมีเงินกินขนมหรือเปล่า คุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกดีๆเหมือนสมัยก่อนไม่มีเลยเพราะคุณเสียเครดิต ในความคิดของเขาแล้วครับ นะครับเก็ตแล้วพิมพ์หนึ่งครับ และไม่ใช่แค่เมืองไทยแต่ชาวอเมริกันกว่าครึ่ง ก็มีปัญหาเรื่องของการติเตียนเลยทำให้มีการ หย่าร้างกันนั่นเองครับ นะครับเข้ไหมครับ ซึ่งครูบอกได้เลยครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาครับ 100% ครับ มันเป็นเรื่องนี้ครับ 100% เป็นเรื่องสมองเป็นเรื่องของจิตวิทยา สมองจะหนีอะไรก็ตามแต่ ที่เสียเครดิตไปแล้วครับ นะครับหรือไม่ปลอดภัยครับ นะครับแต่สมองจะวิ่งเข้าหาอะไรก็ตามแต่ ที่ปลอดภัยครับ หรือ comfort zone นั่นเองครับ และมันจะเสพติดครับ นะครับ และสมองจะเสพติดสิ่งที่มันเป็น comfort zone อะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันปลอดภัยรู้สึกว่ามันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยสมองจะเสพติดส่วนนี้ครับ คนเราเนี่ยครับเวลาที่เสียดายแฟนเก่า หรือเสียดายแฟนปัจจุบันที่เขาไม่ทักมาไม่โทรมาต่างๆแต่เสียดายอยากให้เขากลับมาเนี่ย เป็นเพราะคุณรู้สึกว่าเขาปลอดภัย แต่เขาไม่กลับมาหาคุณเป็นเพราะคุณเขารู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัย มีอยู่สองทาง คุณเสียดายเขาเป็นเพราะคุณรู้สึกว่าเขาปลอดภัย เพราะสมองของเราเนี่ยมันจะเสพติดแล้วมันจะมีอีกแบบนี้อีกว่าบางคนเนี่ยแฟนเก่าเขาไปแล้วเนี่ยมีคนที่ดีกว่าหล่อกว่ารวยกว่าเข้ามาจีบแต่ก็ดันไม่เอา เพราะอะไรครับ เพราะสมองเสพติด comfort zone ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ บางคนพูดง่ายแกก็เลิกกับมันไปสิแกก็เลิกกับมันไปสิ แต่สมองมนุษย์เราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ คือการให้เราไปนับหนึ่งใหม่แล้วให้ลืมสิ่งที่เคยนับมาเนี่ยเป็นความเจ็บปวดที่ร้ายแรงที่สุด เราเลยติดอยู่กับ comfort zone ไม่อยากออกไปไหนไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่ นี่คือสมองมนุษย์เป็นแบบนี้ครับ เพราะงั้นเนี่ยเราเสียดายเขาเป็นเพราะเรารู้สึกว่าเขาปลอดภัยและมีเครดิต แต่เขาไม่เสียดายเรา นะครับเพราะรู้สึกว่าเราไม่มีเครดิตทางความคิด นะครับ เพราะงั้นเนี่ยครับคุณจงเป็นมิตรกับ นะครับ กับจิตใต้สำนึกครับ คุณต้องสร้างเครดิต ในความคิดของเขาครับแล้วเขาจะเสียดายคุณแบบสุดๆจำไว้นะครับสมองติด comfort zone เสพติด comfort zone ไม่อยากออกจาก comfort zone ไม่อยากนับหนึ่งใหม่ แล้วต้องลืมไอ้สิ่งที่เคยนับมานี่คือความเจ็บปวดที่สุดแต่วันนี้ที่เขาออกไปนับหนึ่งใหม่แล้วลืมสิ่งที่เคยนับมาเป็นเพราะคุณเสียเครดิต นะครับเป็นเพราะคุณเสียเครดิตทางความคิด ของเขานั่นเองครับ นะครับโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ เนื้อหาทั้งหมดครับ อยู่ในคอร์สกับ สั่งจิต ให้เขาเสียดายครับ นะครับ วิธีการสร้างเครดิตในสมองของคน แล้วทำให้คนเสียดายคุณครับ แล้วทำให้คนเสพติดไม่อยากไปนับหนึ่งใหม่ที่ไหน นะครับมันเป็นศาสตร์ของการเป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกครับไม่อยากไปนับหนึ่งใหม่ เพราะมันเป็นสิ่งที่สมองเกลียดที่สุดครับ แต่ถ้าวันนี้เขาไปนับหนึ่งใหม่แสดงว่า คุณไม่มีเครดิตทางความคิดของเขานั่นเอง นะครับอยู่ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเสียดายครับ